โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอันนี้อยู่กับเกม Minecraft นะครับ กับการเอาชีวิตรอด ครั้งใหม่ของเรานะครับผม ไปตัดไม้ก่อนเลยนะชม มาตัดเลย โอเคครับท่านผู้ชม เอาแกะ ไปเร็วไปไป โอเคครับ โอเคได้มาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับ อ๋อครับนี่เนี่ย ก็ไม่ใช่นะ อืม นะครับ โอเคถ้าได้มาเยอะแล้วผมจะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมขอตัดไม้สัก สองต้นแล้วกัน เราจะออกเดินทางแล้วนะท่านผู้ชม อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเราต้อง สร้างบ้านกันนะท่านผู้ชมจะเอาเป็นบ้านใต้ดินก่อนนะเพราะว่า นี่แหละ มันสร้างไม่ได้หรอก ต้นต่อไป เราจะตรงนี้ที่เอา เราต้องหาแกะนะท่านผู้ชมไม่งั้นเรามาเกิดตรงนี้แน่นอน เดี๋ยวนะท่านผู้ชมขอนี่ก่อน เราจะเอาชีวิตรอดให้นานได้ที่สุดนะถ้าไม่นานเดี๋ยวผมเริ่มใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร อืม ไป เราต้องหาหินก่อนนะเอ้ยเดี๋ยว ต้องหาหินก่อนนี่นะเดี๋ยว ไปครับท่านผู้ชม ไปหาหินกันก่อนนะท่านผู้ชม เฮ้ยแกะ โอ้ไม่ นั่นนี่มา แกะแกะตกยากมากท่านผู้ชม ได้ขนแกะมาหนึ่งอันนะ แกะมีตัวเดียวหรือเนี่ย ต้องได้สามตัวนะฮะ แล้วก็กว่าจะขับได้นะเนี่ย กว่าจะขับได้ก็ หนักเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ไป เนี่ยนะฮะ อืม มันหินเยอะไหมวะท่านผู้ชม อืม ไม่รู้อะ เอาไปคราฟเตาด้วยที่รู้ๆอะ เอา ครับ ทำไมมันตีช้า โอ้โห กว่าจะได้นะเฮ้ย เดี๋ยว ผิดอัน ไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่ไหวเลย กูว่าแล้วทำไมตีนานชิบหาย โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวจะมืดแล้วมันเนี่ย เออ ผมทำบ้านในนี้ดีกว่า ดีไหมวะท่านผู้ชม เออ บ้าน บ้านพักแรมของเราก่อนนะครับ เฮ้ย มันจะมืดแล้วนี่นะ เข้าไปในนี้นะท่านผู้ชม เรายังไม่มีท็อตเลยนะครับ โอเค สร้างประตูก่อนนะ เนี่ย เดี๋ยว ขอสร้างความกว้างอีกนะ อีกสัก เท่าไหร่วะ สองบล็อกไหมวะ โอ้โห บ้านจะอนาถไปไหนวะไอ้สัส นี่ฮะ เริ่มแรกก็ต้องอนาถมาครับ ถ้าไม่อนาถก็อยู่ไม่ได้นะ ไม่พอแล้วล่ะ ผ่าตรงนี้อีกสักสอง เออ แบบนี้ เฮ้ย จะถ่านไหมวะ ไปหาถ่านข้างบนก็ได้มั้ง ไม่เป็นไร เฮ้ย ท่านผู้ชม ถ่านนี่นะ อืม เดี๋ยวนะครับ ขอครับอันนั้นก่อน เอา ไม่วางไม่ได้อะ โอ้โห เกินไป เอา เอา มันก็วางได้อย่างเงี้ย โอ้โห ไปนะครับ ไปขุดถ่านกัน เราจะได้มีไฟใช้นะครับ ไปไปไป โอ้โห เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บ เอา ปึ๊บ เอา เอา เดี๋ยวว่าผมเล่นกากเลยฮะ เพราะว่าก็เล่นกากอยู่แล้วนะฮะ เราจะตัดเอาไม่ใช่เราจะขุดให้หมดเลยนะครับ เราจะเอาประมาณไหนดีทุกคนนะครับอืม ก็ประมาณหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะครับโอ้พอแล้วมั้ง โอเคนะ เอาอีกก็ได้นะครับท่านผู้ชม งกงกฮะเดี๋ยวไม่มีฐานใช้โอ้โหเยอะ ไปท่านผู้ชม ลงล่างกันเถอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายได้อุ้ยอาหารไม่มีทำไมเดี๋ยวไอ้สัตว์เอาแล้วไงกู เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาอาหารก่อนนะครับท่านผู้ชม อืม ตรงนี้ผมว่าที่อยู่อาศัยลำบากนะฮะ แต่ให้เดี๋ยวขาดนี้ก่อนนะครับ ถูกขาดมาก่อนนะ ครับวางก่อนนะครับ เดี๋ยว ดูใส่ไม่ถูกนะครับ ไปไปไป โอ้ เฮ้ยมีดันเจียนเลยผมผมไม่เข้าหรอกครับไปไป ผมมีคนที่กลัวทำมากนะครับถ้ามีช็อตนี่ไปไม่ได้นะโอ้โหไปแล้วไป หาสัตว์มากินนะครับเดี๋ยวผมไปหาสร้างบ้านใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาไม้ก่อนนะท่านผู้ชม อืม ฝึกตรงนี้ เราจะผจญภัยกันเรื่อยๆนะท่านผู้ชมตายก็สร้างหัวแม่งมัน <laughs> เราเราจะนอนที่ไหนที่นั่นเลยนะ ถ้ามืดเราจะขุด ดิใต้ดินเนาะ ใต้ดินอยู่นะ โอ้ โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ยมันจะมืดแล้วครับท่านผู้ชม อืม เชียร์ทำไมกูไอสัตว์กูไม่ชอบความมืดด้วยเฮ้ยกูไปแล้วนะเฮ้ยมีอาหารกินแล้วท่านผู้ชมวันนี้ ทำไงดีวะไอสัตว์ เอา ชิบหายแล้วไงกู ท่านผู้ชมว่ามีทางเลือกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววะ อะไรกอแกะกอแกะเมื่อกี้ อาหารของเราวันนี้หรือเปล่า เฮ้ยแต่กูไม่อยากไปใส่ ตัดสินใจลำบากถ้ามีซอมบี้มานี่กูรีบขุดเลยนะไปละจ้าบาย เฮ้ย เฮ้ยกูอยากลงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอา เออนี่ไอ้สัตว์นะ นี่คือบ้านหลังแรกของเรานะ อยู่ใต้ดินนะฮะอ่า เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยว ครับที่ท็อปกันนะครับ ท่านผู้ชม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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งตายเพิ่งตายนะท่านผู้ชมเดี๋ยวตาย อ๋อท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเจอศึกจากลำบากแล้วครับกูเข้าห้องมาแล้วจ้าเฮ้ยมาแล้วเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม กูไปแล้วจ้ากูไม่อยู่แล้วจ้ากูไม่อยู่แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งกูปิดแป๊บไอ้สัตว์แม่งจะตาย โอ้โห เห็นโอ้โหเอาอย่างไรโตไอ้สัตว์ท่านผู้ชมครับเกือบตายนะฮะโอ้โห น้องน้อง น้องๆเป็นไงอะ ท่านผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวผมขอขุดบ้านก่อนนะครับ สร้างบ้านหลังแรกของนั้นฮะมาวันแรกก็โดนแล้วฮะแล้วผมว่าผมจะหาอาหารได้ยังไงผมก็ไม่รู้นะเออ มีฐานด้วยแก้ว โอเคครับกล่องเก็บของก่อนนะครับ หนึ่งมาอันหนึ่ง หนึ่งเตาอันหนึ่ง เตาอยู่ไหนวะนี่มาอันหนึ่งไอ้โอ้ยสัตว์ครับผิดอันนี้เนี่ย ลูกค้าอะไรมาเนี่ยไม่นะ อ่าเอานี้อันนี้เอาไว้ทำอาหารอะไรวะเดี๋ยว ไหนดูสิ ไอสัตว์เอาไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้เอาชิบหายแล้วไง อืมอันนี้ขุดได้ไหม โอ้โห เล่นมั่วไอ้เหี้ย ผมว่าผมจะปิดได้ไหมโอ้ กล่องของแล้วกัน โอ้แม่งมันต้องแค่ไหน เหี้ยไป เก็บของเก็บเฮ้ยเอ๊ะ อันนี้อาจจะเป็นอาหารของเราก็ได้นะสองชิ้นนี้เดี๋ยวเอาสัตว์ไปไหนวะ เดี๋ยวขอปักไฟก่อนนะครับ มันมันช่างมืดเหลือเกินเฮ้ยเอานี้ไปเผาได้ไหมไฟดอกไม้เนี่ย นี่คืออาหารมื้อแรกของเรานะ อ๋อเฮ้ยไม่เป็นไรวะท่านผู้ชม โหดซาลัสซีโอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยว part หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกนะอืม part นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวมา part ที่สองนะ bye ไปเลยจ้า